เป็นเน็ตเลยใช่ปะ
ฮะ
ไม่มีใครเข้ามาดู กี่โมง
สวัสดี
กันเลย
โอ้ ลองเนี่ย
อ่าสวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ กับกิจรุ่งโรจน์เจริญยนต์นครปฐมนะคะ หรือว่า KR Smart Car นะคะ อ่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณฟุกสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอให้คุณฟุกเตรียมรายละเอียดรถและเราจะมารีวิวให้ชมกันนะคะ อ่ะใครได้ยินแล้วก็คอมเมนต์มาได้นะคะว่าเสียงชัดเจนไหมหรือว่าภาพมีกระตุกไหมนะคะ ของเราก็มีการปรับปรุงเรื่องโซเชียลกันเรื่อยๆนะคะ เรื่องกล้องเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ เพื่อจะได้รองรับ ให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่จะได้ดูแล้วไม่สะดุดนะคะ ก็วันนี้เรามาแพ็คคู่นะคะกับ Toyota Vigo ตัวยกสูงสำหรับ แคปตัวสูงนะคะ ราคาถูกมากๆเลย แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ออกรถวันนี้รับเงินสดทันที สองหมื่น บาท หรือว่าจะเลือกเป็นแม็กใหม่ยางใหม่ลายไหนก็ได้ หรือว่าจะเลือกรับเป็นเงินสดกับ กลับบ้านแล้วก็มี เอ่อเป็นส่วนลดก็ได้ใช่ไหมคะ
เออ
อ่าลูกค้าเริ่มเข้ามาแล้วนะคะ วันนี้ก็มาช้านิดนึงเนื่องจากติด ลูกค้าคุณฟุกนะคะเซ็นสัญญาแล้วก็มาดูรถกันเยอะมากๆเลยนะคะ
ว่าจะเป็นลม ครับผมสวัสดีครับพบกับผมเหมือนเดิมนะครับฟุก KR Smart Car นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับผม เป็น Toyota Hilux Vigo Champ นะครับก็จะมีตัว E กับตัว G นะครับและความท็อปของมันทั้งสองตัวนี้จะต่างกันอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยนะครับ อ่ะสำหรับคันแรกเรามาดูคันฝั่งด้านนี้ก่อนนะครับ คันนี้เป็นเอ่อ Toyota Hilux Vigo Champ นะครับ ปี สองพันสิบสาม เครื่องยนต์ สองจุดห้า อี วี เอ็น Turbo นะครับ อ่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ตัว E นะครับผมราคาก็อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท อ่าก็แจ้งราคากันเรียบร้อยเลยนะครับ สำหรับคุณลูกค้านะครับผมออกรถช่วงนี้ก็อย่าลืมนะครับมี โปรโมชั่นพิเศษนะครับรับเงินสดกลับบ้านทันที สองหมื่น บาทนะครับรับเงินสดกลับบ้านทันที สองหมื่น บาทด้วยกันนะครับ หรือจะเอา สองหมื่น ตรงนี้ถ้าลูกค้าไม่อยากเอากลับก็เอามาเป็นส่วนลดช่วยในการซับเงินดาวลงไปได้เลยนะครับผม อ่าลองดูลองชมกันนะครับสนใจก็แคปป้ายทะเบียนนะครับเข้ามา inbox เข้ามาสอบถามได้เลยหรือ เอ่อ จะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับ มาก็ลองดูลองชมกันทางด้านรอบๆตัวรถ นะครับ
อ่ะความพิเศษด้านหน้ามีอะไรบ้างคะ
ข้างหน้านะครับผมก็จะเป็นหน้า Vigo Champ นะครับสำหรับโฉมนี้ก็จะมีไฟสปอตไลท์มาเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าพูดถึงเรื่องออปชั่นก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อเต็มกว่าของค่าย Isuzu นะครับราคาก็ เอ่อไม่หนีกันเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับจากเจ้าของเดิมที่ว่าเขาได้ตกแต่งมานะครับ
คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ
อ่ายังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กันออกไปนะครับสำหรับถ้าท่านใดยังไม่ว่างชมก็ไม่เป็นไรนะครับกดแชร์ออกไปไว้รับชมย้อนหลัง ได้เลยนะครับอ่ะเราลองมาดูกันทางด้านรอบๆนะครับ
ส่วนด้านกระจกบ้าง
อ่ากระจกนะครับผมกระจกด้านข้างจะเป็นชุบโครเมียมนะครับปรับพับไฟฟ้านะครับผมมีไฟเลี้ยวตรงมุมกระจก นะครับแต่ถ้าเป็น ในค่ายของ Isuzu ก็จะต้องเป็นตัวท็อปสุดนะครับถึงจะพับไฟฟ้าแต่ว่าเออของค่ายค่ายนี้เขาไม่ต้องท็อปสุดนะครับก็พับไฟฟ้าได้แล้วอ่า เป็นระบบเครื่องยนต์ วี เอ็น Turbo นะครับ สองพันห้าร้อย ซีซี อ่า อ่าพวกคิ้วกันศาสตร์นะครับติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วก็คือของเจ้าของเดิมนะครับก็ค่อนข้างที่จะใช้รถรักษามากๆเลยคันนี้เป็นรถบ้านซื้อเข้าหน้าร้านนะครับพอดีคุณลูกค้าเอามาเทิร์น นะครับผม
ขยับไซส์กันบ้างค่ะ
อ่าก็เปลี่ยนจาก Vigo Champ ก็เป็น Revo ออกไปนะครับ
อันนี้พิเศษตรงที่เป็นตัว Prerunner ใช่ไหม
อ่าเป็น Prerunner นะครับผมเป็น Prerunner เป็นตัวยกสูงนะครับรถเดิม standard ไม่มีรอยชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำมาแต่อย่างใดนะครับ
มีแถมแคลิบอยให้ด้วย
แล้วก็อ่าถูกต้องนะครับผมพอดีเจ้าของเดิมเขาใส่เคลลี่บอยมานะครับเราก็ไม่ได้เอาออกแต่อย่างใดก็ยกให้ เจ้าของต่อไปได้เลยนะครับ
ด้านหลังกันบ้
ด้านหลังก็เอ่อพวกระบบไฟอะไรก็ปกติทั่วไปนะครับ ถ้าถ้าถ้าเป็นไฟท้ายแชมป์ก็จะมีคาดขาวตรงกลางแบบนี้นะครับ ถ้าว่าเป็นตัวเก่าๆหรือรุ่น Smart Cab ก็จะยังไม่มีตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นเก่าๆก็สามารถตามไฟท้าย Vigo Champ เข้าไปใส่ได้เลยนะครับ ก็จะดูดีจับๆกันไป อันนี้นะครับตรงกันชนด้านหลังก็ติดตั้งมีเซ็นเซอร์เวลาถอยหลังมาเรียบร้อยนะครับ อ่าแล้วก็พอดีเจ้าของเดิมนะครับ ติดกล้อง ติดกล้องเอ่อติดกล้องด้านหน้ารถนะครับ แล้วก็มีกล้องเวลาถอยหลังนะครับ อันนี้ก็คือเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะของ ของของติดตั้งตั้งหากนะครับ ทางเราก็ไม่ได้ถอดออกแต่อย่างใด ทางเราก็ยกให้ลูกค้าหมดเลยนะครับผม อ่าสวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะครับผม อ่าสวัสดีคุณอนันต์นะครับ สวัสดีคุณสมบัติด้วยนะครับผมสวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ
อันนี้เป็นตัวอะไรคะ
อันนี้ได้เป็นตัว E นะครับผมได้เป็นตัว E ปี สองพันสิบสาม นะครับ
ราคาเท่าไหร่คะไฟแบงค์คันนี้
คันนี้ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าคุณลูกค้าจะนำไปส่วนลดก็จะเหลือ สี่แสนกับ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สี่แสนกับ เก้าพัน บาทเท่านั้น อ่า อ่ะ มาลองดูภายในกันบ้างนะครับ
เป็นข้างในเป็นสีครีมนะ
อ่า ข้างในสีครีมตัดกับสีเทาดำ ก็สะอาดนะครับ ภายในสะอาด คุณลูกค้าเจ้าของเดิมใช้รถมาดีมากเลย
ค่ะ คันนี้มีรับประกันเครื่องเกียร์ไหมคะ
คันนี้ก็มีรับประกันนะครับ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู ให้หนึ่งปีหรือระยะทาง สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ อ่า ส่วนนี้เป็นราคาหน้าร้านตอนนี้นะครับผม ตามป้ายสคบเลยนะครับ สี่แสน สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มาพร้อมกับสำเนารถเรียบร้อย
รถปีสองพันสิบสามนะคะ
อ่า
เดี๋ยวแป๊บนึง รถปีสองพันสิบสาม
ประมาณนี้นะครับผม
ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
อ่า แล้วก็เดี๋ยวดูทางด้านเลขไมล์นะครับ คันนี้เลขไมล์ก็ วิ่งน้อยนะครับ วิ่งอยู่ยังไม่ถึง แปดหมื่น โลดีนะครับ อ่า ลองเข้าไปดูกันใกล้ๆนะครับ ส่วนสำหรับโฉมนี้นะครับ ตัว E ก็จะได้มีเป็น เอ่อ แอร์แบ็กคู่หน้า แล้วก็ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทางด้านนี้นะครับ อ่า ซี ดี นะครับผม ซี ดี เครื่องเล่นก็จะได้เป็นแบบ Minor Change ใหม่นะครับผม อ่าก็มาในรูปแบบใหม่ใช่ครับผม
อันนี้แอร์แบ็กคู่หน้า
และส่วนตรงนี้ก็คือเป็นที่ปรับกระจกด้านข้างนะครับ กระจกปรับพับไฟฟ้าได้เลยนะครับผมสำหรับกระจกมองข้างนะครับ
กุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทใช่ไหมคะ
อ่ากุญแจนี้ได้มาครบชุดเลยนะครับ ทั้งกุญแจแคลิบอยทั้ง เนี่ยพวกเนี้ยนะครับ รีโมงรีโมทคือมาครบเลยนะครับ
อ่าย้ำกันอีกทีเป็นรถปี สองพันสิบสาม
ใช่นะครับผม
เลขไมล์วิ่งอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นนะคะ เป็นเลขไมล์แท้
เลขไมล์แท้นะครับผมพอดีเจ้าของเดิมยังไม่ไม่ได้ไปทำอะไรกับรถคันนี้เลย
อ่าเดี๋ยวไปดูด้านด้านบนกันบ้างนะคะ
อ่าเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันนะครับ อ่าพอดีเนี่ยครับทางเจ้าของเดิมนะครับ เขาติดตั้งเอ่อกล้อง ด้านหน้ากล้องด้านหลังนะครับ ติดกล้องหน้าหลังมาเรียบร้อยเลย
ก็ปรับได้ใช่ไหมคะไปด้านหน้าด้านหลัง
อ่า ใช่ครับ ถ้าแต่ถ้าเวลาถอยหลังใส่เกียร์ถอยหลังก็จะคือจะส่องด้านหลังอย่างเดียวนะครับ มองงี้ลูกค้าอาจจะงงนิดนึงนะครับ แต่ว่าในในภาพจริงๆเนี่ยมันมันไม่ได้งงแบบนี้นะครับ พอดีวิวทิวทัศน์อาจจะทำให้คุณลูกค้างงนิดนึงนะครับ
ส่วนด้านหน้ามีอะไรบ้างคะออปชั่น
อ่าออปชั่นก็ทั่วๆไปนะครับ ก็พวกแอร์แบ็กคู่หน้าอะไรพวกนี้นะครับผม ซี ดี ก็จะได้เป็น ซี ดี แบบไมล์เชนใหม่
คันนี้ก็จะเป็นเกียร์อะไรคะ
นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมระบบเกียร์ห้า speed เดินหน้า อ่า
สะอาดมาก ย้ำกันอีกทีผ่อนประมาณ แปดพัน ต้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่ดาว
ใช่ครับผม ถ้าไม่ดาวเลยก็จะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน
ไม่มีตำหนิไม่มีร่องรอยเลย
อ่า ใหม่จริงๆนะครับสำหรับคันนี้ยอมรับเลย เจ้าของเดิมใช้มาดีมาก
อ่าเดี๋ยวคุณฟุกอ่านคอมเมนต์นิดนึงนะคะที่โทรศัพท์นะคะ
นะครับ อ่า สวัสดีคุณแก้วด้วยนะครับผม อ่า สวัสดีคุณ
เสร็จ
เชอรี่การค้านะครับผม สนใจรีบมาจัดได้เลยนะครับผม แล้วก็โปรโมชั่นนี้น่าจะอยู่ไม่นานนะครับ
แล้วก็ลูกค้าซื้อสดซื้อผ่อนกันเยอะมากนะคะ
ใช่ครับผม
สำหรับคันนี้ถ้าซื้อสดมีแวตไหมคะคุณครูคะ
คันนี้สำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อสดนะครับ ก็คือเราจะขอรักตามราคานี้เลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มีบวกแวตเพิ่ม แล้วก็ไม่ได้มีเก็บค่าใช้จ่ายนอกเหนือจากนี้นะครับผม เพราะว่าเออบางที่นะครับ พอดีมีลูกค้ามาคุยให้ฟังบ้างอะไรบ้างนะครับ ว่าเวลาไปซื้อเงินสดก็คือมีส่วนลดให้นะครับ ก็อาจจะลดหมื่นสองหมื่นอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วพอเวลาถึงวันรับรถก็มีเก็บนอกเหนือจากราคาที่คุยกันนะครับ อันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
ของเราราคานี้ส่งฟรีถึงบ้านเลยนะคะ
ใช่ครับผม ราคานี้ก็คือราคานี้เลยนะครับไม่มีบวกเพิ่ม
แต่ว่าถ้าถ้าซื้อผ่อนนะคะ
ถ้าซื้อผ่อนก็คือเป็นแคมเปญของทางบริษัทนะครับ เป็นโปรโมชั่นก็คือจะรับเงินสดกลับบ้านนะครับ ทันที สองหมื่น บาท หรือจะดูเอาไปเป็นส่วนลดช่วยในการซับเงินดาวก็ได้นะครับ
ก็ยอดจะเหลืออยู่ประมาณ สี่แสนเก้าพัน บาท
ใช่ครับผม ประมาณนี้นะครับ
พวงมาลัยพูดถึงพวงมาลัยกันก่อนว่าไม่มีคราบรอยมือหรือว่า
อ่า ไม่มีครับ
สึกหรอเลย
ใช่ครับผม พวงมาลัยไม่ถลอกไม่อะไรเลยนะครับ ก็คือใช้แบบแบบทนุถนอมจริงๆอ่า
ยังเป็นเบาะผ้าอยู่
ใช่ครับ
รถปี สองพันสิบสาม นะคะย้ำกันอีกทีนะคะ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน โล
ใช่นะครับ เลขไมล์น้อยๆนะครับผม เพราะว่าปกติเนี่ย เอ่อในตระกูลของ วีโก้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีเก่าปีใหม่จริงๆแล้วเลขไมล์มันก็แสนกว่าอยู่แล้วนะครับ เป็นตามธรรมชาติของตระกูลโตโยต้านะครับผม
อันนี้เป็นรถบ้านซื้อเข้านะคะ
ใช่ครับ
ด้านบนกันบ้าง ไม่มีคราบเลยสักนิดหนึ่ง
ไม่มีอะไรเลยนะครับ ใช้งานมาได้ดีจริงๆ อ่า ยอมรับเลยนะครับ ถ้าท่านใดได้คันนี้ไปต่อก็ คุ้มแน่นอนนะครับ ก็คือพวกระบบไฟส่องสว่างนะครับ ของเราใช้ได้ครบทุกจุด แต่ถ้าจุดไหนใช้ไม่ได้ก็คือวันรับรถ
ใช่
เราจัดการให้ใหม่หมดเลยนะครับ หรือถึงเราจัดการไปแล้วบางทีของผลิตมามันต้องเสียนะครับ ถ้ามันมีอะไรเสียทุกอย่างเรามีรับประกันให้หมดเลยนะครับ ตามที่บริษัทกำหนดนั่นเองนะครับ
ดูด้านเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ เมื่อวานไม่ได้มานะคะ
อ่าใช่นะครับผม
ลูกค้าเยอะ
พอดีเมื่อวานคุณลูกค้าเยอะมากเลยไม่ทันนะครับไลฟ์สดไม่ทันขออภัยด้วย
โปรนี้ถือว่าดีมากๆนะคะ
ใช่นะครับ นะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันทางด้านเครื่องยนต์กันบ้างครับ
ถ้าอยากจะให้ลูกค้าได้โปรนี้กันทุกคน
อ่าโอเค
เริ่มต้นที่เครื่องยนต์เลย
เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์เอ่อสองพัน ห้าร้อยซีซีนะครับ เป็นระบบเครื่องยนต์ วี เอ็น Turbo Turbo ก็จะเป็นเป็นเทอร์โบไฟฟ้านะครับ
ตรงไหนคะ
อ่าเทอร์โบไฟฟ้าก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผม
แป๊บนึง
อ่าจะเป็นคล้ายๆมอเตอร์ไฟฟ้าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
ไหน
อ่าเนี่ยจะอยู่ด้านล่างตรงนี้เลย นะครับผม แล้วก็จะส่งผ่าน ท่ออินเตอร์นะครับ ข้ามไปเข้า ไอ ดี ทางโน้น แต่ถ้าเป็นเป็นเป็นเครื่องยนต์ธรรมดาที่ไม่ใช่ วี เอ็น นะครับ ก็จะเป็นเอ่อเทอร์โบที่เป็นตัวตัวหอยธรรมดาทั่วๆไปนะครับ แต่นี้ก็คือเป็นแบบไฟฟ้าเป็น วี เอ็น Turbo อ่า
ก็จะช่วยเรื่องอะไรคะ
โอเค ก็จะช่วยในเรื่องอัตราการเร่งที่ดีขึ้นนะครับ เครื่องยนต์ วี เอ็น Turbo นะครับ ก็ ถ้าถ้าถ้า สองพันห้า วี เอ็น นะครับ ก็จะเปรียบเทียบเท่ากับเครื่อง สามพัน ตัวเก่านะครับ อัตราการเร่งอะไร แต่ว่าเรื่องเอ่อการประหยัดประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ก็ จะ save ลงกว่าเก่านะครับ
ให้ดู ปี สองพันสิบสาม ตัวเครื่องไม่มี
อ่าไม่ใช่ครับ
คราบน้ำมันเลย
ไม่ช้ำเลยนะครับผม
ไม่ชัดเลยนะคะแบตเตอรี่มีรับประกันไหมคะ
แบตเตอรี่มีรับประกันนะครับผม รับประกันตามที่บริษัทกำหนดนะครับ เรามีรับประกันให้ทุกชิ้นงาน
อ่ะส่วนด้านนี้เป็นบ้าง
นะครับ อันนี้น่าจะเป็น เอ่อพวกกล่อง balance ไฟอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับพอดีทางด้านเจ้าของเก่าเขาติดมานะครับ เราก็ไม่ได้ถอดออกอะไร อ่า แล้วก็ส่วนเรื่องแผ่นเพจนะครับ แผ่นเพจก็อยู่ที่เดิมนะครับ แผ่นเพจอยู่ที่เดิม ปี สองพันสิบสาม แท้ๆเลยนะครับ
โอ้โหเลขไมล์เจ็ดหมื่นเก้านะคะ
อ่าอยู่ตรงนี้ อ่า หายห่วงนะครับคุณลูกค้า
ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะคะ
อ่า ประมาณนี้นะครับ
ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้เป็นตัวยกสูงตัวตีเลย
ใช่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนี่คือมีรับส่วนลดได้เลยนะครับ หรือจะเอาเงินสดกลับบ้านก็ได้นะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนนะครับ
อ่าของเรามีบริการไปส่งถึงที่นะคะ อันนี้แจ้งไว้ก่อน
ใช่ครับ ถ้าคุณลูกค้าสะดวกก็อยากให้ให้มาดูรถด้วยเอ่อด้วยตนเองหรือว่ามารับรถด้วยด้วยตนเองก็ได้นะครับ เพราะว่าเราก็จะได้มีเวลาคุยกันนะครับ ปรึกษากันได้นะครับ แต่ถ้าอ่าแต่ถ้าคุณลูกค้าไม่สะดวกมาจริง ๆ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทางเรามีบริการส่ง ถ้าอยู่ในละแวกพื้นที่ใกล้เคียงก็มีพนักงานนะครับขับไปส่งหรืออาจจะเป็นตัวผมเองนะครับ ที่ว่าลูกค้าบางท่านเอออยากให้ไปส่งผมผมก็ไปส่งให้ได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมขับรถไปเองเลยนะครับอ่ะมาดูคันถัดไปนะครับคันนี้ก็เป็น Vigo Champ เอ่อรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ เหมือนกันเลย เราก็ไม่ต้องอธิบายภายนอกอะไรมากนะครับ คือเหมือนกันเลย
เป็นเงาวับเลย
อ่าคันนี้ก็จะได้ท็อปกว่านะครับ
ปีไหน
เอ่อตัวท็อปกว่าปีน่าจะใหม่กว่านะครับคันนี้ปีสองพันสิบสี่นะครับ เป็นปีสองพันสิบสี่อ่าปีใหม่กว่าหนึ่งปี แล้วก็ตัวก็ท็อปกว่านะครับ
คอมเมนต์อาจจะไม่ขึ้นนะคะ ดันๆกันหน่อยนะก็เป็นยางใหม่พร้อมใช้งานนะคะ
ใช่ครับผม คือรถทุกคันใช้งานได้ต้องใช้งานได้จริงนะครับ ออกไปแล้วต้องใช้งานได้จริง
พรบภาษี
อ่า คันนี้ต่อมาหรือยังเอ่ย อ่า ขาดหกสี่นะครับ ปีหน้า
ไปดูรอบๆกันนะคะอันนี้ก็แค่สามนะคะ
อ่า ใช่ครับผม ก็ลองดูรอบๆกันนะครับ ภายนอกเราก็จะให้ดูกันแค่คร่าวๆนะครับผม ก็ไม่ได้มีอะไรมาก อ่า ทีนี้
ถ้าสีดำเนี่ยถ้าเลือกเป็นแม็กโทน
ก็ลองพิจารณาดูนะครับผม
ต้องใส่แม็กนี้นะคะ
ใช่ครับ แต่ว่าสำหรับรถตัวสูงเราไม่ได้ให้เราไม่ได้ให้ยางบางบางเจี๊ยบขนาดนี้
ค่ะ
นะครับ ยางยางจะต้องต้องหนากว่านี้นะครับ
เดี๋ยวเลือกได้ด้วยนะคะ
อ่า อ่า คันนี้นะครับผมตัว G ก็จะมีกล้องนะครับ มีกล้องเป็นกล้องเดิมโรงงานนะครับ ที่ติดมากับรถ อ่า
คันนี้ราคาแรงไหมคะคุณ
ไม่แรงนะครับผมคันนี้ราคาไม่แรง ก็คือ ถ้าเป็นรถมือสองนะครับไอความท็อปจริงๆแล้วมันจะต่างกันไม่เยอะไม่เหมือนรถป้ายแดงนะครับที่เวลาถ้าตัวท็อปกว่าราคามันจะก้าวกระโดดขึ้นไปนะครับ
ดอกเบี้ยเราไม่แพงนะคะ
ดอกเบี้ยก็ไม่แพงนะครับผมเริ่มต้นที่สองจุด เท่าไหร่นะเจ็ดเก้าป่ะอ่าเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นเอง
โอ้ต่างกับที่คอนโซล ด้านเป็นดำล้วนแล้วก็
ใช่ครับ อ่าอันนี้ดำล้วนนะครับอ่าเดี๋ยวขออภัยแป๊บหนึ่งนะครับ แผงประตูก็คือเป็นดำหมดเลยนะครับเป็นสีเทาดำ อ่าเบาะนี้ก็เป็นสีเทาดำหมดเลย นะครับ
ตัวนี้สวยมากนะคะเป็นตัวตัวท็อปนะคะ
ใช่ครับตัวท็อปเลย ตัว G นะครับตัวท็อปเลย
ค่อยหน่อยนะคะมันไม่ค่อยโปร่งไฟอ่าโอเค อันนี้ก็จะได้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลย
อ่าระบบไฟฟ้าเหมือนกันนะครับระบบไฟฟ้าเหมือนกัน
กันนะคะสีดำ อ่ะโอเคเลขใหม่ปีสิบสี่
อ่าเลขไมล์อยู่แสน แสนสามนะครับผมเลขไมล์อยู่แสนสามอ่าสวัสดีคุณ อาพระมาเยอะนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกทุกท่านเลยสวัสดีคุณสามารถนะครับสวัสดีคุณเกลนะครับผมสวัสดีทุกทุกท่านเลย
ลูกค้าเยอะแต่ว่าคอมเมนต์ไม่ค่อยขึ้นนะคะ
อ่าผมก็ไม่ทราบนะครับว่าเป็นอะไรหรือเปล่านะครับคอมเมนต์ไม่ขึ้น
อ่าปีสองพันสิบสี่ วิ่งอยู่ประมาณ
อ่า
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน กว่าโล
ใช่ครับประมาณนี้นะครับ
ตัวเล็กไม้แท้นะคะ
อ่าแล้วก็นี่เลยตรงพวงมาลัยนะครับ มัลติฟังก์ชันจะมีทั้งสองด้านนะครับสำหรับตัว G ถ้าตัว E เมื่อกี้มีฝั่งเดียวนะครับตัว G ก็จะมีฝั่งนี้เข้ามาด้วย
จะเป็นปุ่ม
อ่า
กดเข้ากดออก
ใช่ครับเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้เลยนะครับผม
แต่ไม่มีสึกหรอเลยนะคะสำหรับพวงมาลัย
ใช่ครับสำหรับคัน
ใช้งานดีมาก
เมื่อกี้นี้นะครับผมคันเมื่อกี้เป็นปีสิบสามตัว E นะครับวิ่งอยู่ เจ็ดหมื่น
เก้าพัน
เก้าพัน โลนะครับอันนั้นราคาสดอยู่ที่ สี่แสน สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่วนคันนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวขออนุญาต
โอนพร้อมนะคะ
พร้อมโอนนะครับผมมีเอ่อประกันฉุกเฉินแถมให้อีกหนึ่งปีนะครับเป็นประกันฉุกเฉินนะครับผม
อ่า แต่ว่าถ้าซื้อผ่อนได้ประกันชั้นหนึ่งแถม
อ่า อ่าได้นะครับผมอ่าอันนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทใหม่กว่าหนึ่งปีท็อปกว่า นะครับผมแล้วก็ท็อปกว่าด้วยคันนี้ก็คือท็อปสุดแล้วนะครับสำหรับแคปยกสูง
คันนี้ถ้าซื้อผ่อนก็ได้ส่วนลดสองหมื่น
ใช่ครับหรือจะดูเป็น เอาเงินสดกลับบ้านก็ได้นะครับผม สองหมื่น บาท แต่ถ้าคุณคุณลูกค้าซื้อสดเรายังคงขอราคานี้อยู่นะครับผม
ไม่มีบวกแวตเพิ่มนะคะแล้วก็
ใช่ครับ ไม่บวกอะไรเพิ่มแล้ว
ไม่บวกค่าบริการเพิ่มด้วย คันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบสี่ นะคะ จบปี ห้าเจ็ด
อ่ากงรุ่นเลยนะครับ
อ่าตรงรุ่นเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สี่สูบนะคะ
อ่า อันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
ค่ะ
ใหม่กว่า หนึ่ง ปีนะครับ แล้วก็ท็อปกว่าด้วยนะครับผม
พาไปดูช้าๆนิดนึงนะคะสำหรับรถคันนี้ใหม่มาก
อ่า
ยางอะไหล่ก็ครบ
ใช่ครับผมเครื่องมือยางอะไหล่นะครับ
แถมทุกคัน
บล็อกแม่แรง
ไม่แรง
อ่า เรามีให้ทุกคัน
เดี๋ยวเราจะดูให้ใช่
นะครับ
ความปลอดภัยเราต้องมีให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะคะ แถมกันไปเลยจุกๆ
ใช่ครับผม
คอนโซลดำ
อ่า เดี๋ยวลองขึ้นมาดูคันทางด้านข้างในนะครับ
กว้างมาก
เดี๋ยวได้ดูตรงนี้ด้วย
คันนี้ก็นั่งแล้วไม่ติดพุงนะคะ
ใช่ครับ กว้างนะครับผม ด้านหน้าด้านหลัง
โอเค
ก็คือพอดีไอไอ memory card นะครับ เรายังไม่ได้ใส่ให้นะครับผม
แต่ว่าตอนออกเราใส่ให้
ใช่ครับ อ่า นี่ก็เป็นกล้องถอยหลังนะครับ
ใช่เห็นเห็นเลยนะคะ
อ่า ใช่ครับ
อ่ะลองถอยดู
อ่า ประมาณนี้นะครับ ถ้าใส่เกียร์ถอยก็ถอยนะครับ
แล้วก็คันนี้จะได้เป็นแอร์แบ็กข้างหน้านะ
อ่า มีแอร์แบ็กคู่หน้าเหมือนกันนะครับ ตรงนี้จากที่ว่าเป็น ซี ดี เครื่องเล่นมันก็จะได้เป็นจออะไรพวกนี้นะครับแต่แต่ที่เหลือก็คือเหมือนเดิมนะครับ
เป็นจอ
ยังยังเหมือนเดิม
เกียร์ธรรมดานะคะดูเกียร์ก่อนอันนี้มีเกียร์
เออ เป็นเกียร์ห้า speed นะครับผม ห้าเกียร์นะครับ
อ่าสำหรับคุณอาพานะคะ ซื้อสดได้เลย ติดต่อคุณฟุกมาได้เลยนะคะ ซื้อสดหรือซื้อผ่อนก็ได้
ใช่ครับผม แล้วแต่คุณลูกค้าสะดวกนะครับ อยากซื้อสดซื้อผ่อนก็คือจริงๆแล้วนะครับ
อ่าไม่
ก็ เอ่อ ด้วยด้วยเรื่องสภาพกับราคานะครับ คุณลูกค้าก็ลองพิจารณาดูนะครับผม
ไม่ไม่แรงนะคะ เป็นตัวท็อปตัวยกสูง
อ่า ใช่ครับ
แล้วก็เครื่องเดิม อันนี้หายากนะคะสำหรับรถที่แบบเครื่องเดิมๆสีเดิม
ใช่และ และที่สำคัญนะครับ เรามีรับประกันหลังการขายนะครับ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่องให้หนึ่งปี หรือระยะทาง สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ ระบบแอร์ช่วงล่างนะครับ ไฟส่องสว่าง พวกนี้นะครับ เรามีรับประกันให้ต่างหากนะครับ ตามที่ระยะเวลาบริษัทกำหนด
อืม
นะครับผม
นะคะเข้ามาลองขับดูก่อนได้ มาชมเครื่องยนต์ก่อนได้นะคะ
ใช่
แล้วก็เช็คระยะศูนย์ให้นะคะทุกคันเลย
ใช่ครับผม
เรานะคะ ไม่ต้องกลัวเรื่องการใช้งาน อายุการใช้งานก็ยาวๆเลยนะคะ
อ่า ใช่นะครับผม
พวงมาลัยนี่มีมัลติฟังก์ชันสองแถบเลยนะ
ใช่นะครับ ก็มีทางด้านนี้ก็คือเกี่ยวกับระบบเครื่องเล่นนะครับ ทางนี้ก็พวกโทรเข้าโทรออก
ค่ะ
เลือกโหมดได้หลายอย่างนะครับ
อ่าสำหรับคนที่ยังอยู่นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ โปรโมชั่นนี้อยู่ได้แค่เดือนนี้เดือนเดียวหรือห้าสิบท่านแรกเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับผม ตอนนี้ก็หลายหลายแล้วนะ หลายท่านแล้วที่เข้ามา
ก็เกือบสี่สิบแล้วนะคะ
อ่า ที่เข้ามาทำเรื่องทำอะไรกันนะครับ
ใช่ ค่ะ ก็คือว่ามาทำเรื่องจองสิทธิ์กันไว้ก่อนได้นะ คะ
ใช่
อ่ะคุณบุญยังถามว่าดาวเท่าไหร่คะ
ก็คือขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะครับ ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้า ขึ้นอยู่กับเครดิต อาชีพ เอกสาร รายได้ อะไรพวกนี้นะครับผมคืออยู่ที่คุณลูกค้าเป็นหลักเลย แต่ถ้า ดีนะครับ เริ่มต้นที่ศูนย์บาทได้เลย
ก็จัดเต็มสี่แสนห้าหมื่นเก้าพันบาทและรับเงินสดกลับบ้าน
นะครับ อ่า
สองหมื่น บาท
ใช่นะครับ ถ้าอย่างคุณลูกค้านะครับ อย่างที่แจ้งเครดิตดีจัดได้เต็มนะครับ ตามยอดนี้วันรับรถเอ่อเงินที่จองนะครับ เอากลับคืนไปและ
อ่า
เงินสดส่วนต่างอีก สองหมื่น บาท เอากลับไปด้วยเลย
ใช่
นะครับ
ค่ะเงินจองก็คือนะคะ
ใช่เงินจองก็คืนแล้วก็
สำหรับเรื่องผ่านหรือเรื่องไม่ผ่าน
อ่า แต่ถ้าคุณลูกค้านะครับทำเรื่องแล้วติดแบ็คลิสต์หรืออะไรสักอย่าง หรือว่ามันไปต่อไม่ได้นะครับ ก็ ยกเลิกแล้วก็นำเงินจองคืนได้เลยนะครับผม
อ่าสวัสดีคุณพระพระพอธนพลนะคะ สนใจ
อ่าสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ inbox เข้ามาสอบถาม
เบอร์อะไรคะคุณ
อ่าถ้าสำหรับเบอร์ส่วนตัวนะครับผมก็ศูนย์หกหนึ่งนะครับสี่สี่เก้า ห้าสี่สี่ห้านะครับผมศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่เก้า ห้าสี่สี่ห้านะครับโทรมาได้ตลอดนะครับผมแต่ถ้าโทรมาแล้วไม่ได้รับสายอาจจะติดธุระอยู่ก็ ยังไงรบกวนโทรเข้ามาอีกสักรอบหนึ่งนะครับ
ปีสิบสามของพี่มาศผ่านแล้ว ลูกค้าทำอาชีพอะไรคะ ลูกจ้าง
อ๋อเป็นลูกจ้างนะครับผมเป็นลูกจ้างของ เขาเรียกว่าเป็นเป็นลูกจ้างอยู่กับ รับเหมาก่อสร้างนะครับผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน
อ่า
อ่า
นะคะพร้อมไปรับรถเลย
ใช่ครับอันนั้นก็เป็นวีโก้แชมป์เหมือนกันนะครับ
ตัวสูงนี่แหละ
อ่าเป็นวีโก้แชมป์ตัว G เหมือนกันนะครับ
อาชีพรับเหมาก่อสเออเป็นลูกจ้างด้วย
ใช่ครับเป็นลูกจ้างนะครับไม่ได้รับเหมาเองนะครับผมก็อย่างที่บอก
ผ่านแล้ว
อ่ามาถ้าเอกสารตรงไหนติดขัดยังไงก็เราเข้ามาคุยกันได้นะครับ
ใช่ใช่ ทีแรกเขาก็คิดว่าไม่ผ่าน
ใช่
อืมเพราะเอกสารคือไม่ไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
ใช่ครับผม
แต่ของเรานี่ก็คือดันได้ทุกเคสนะคะ
อ่า บางทีแบบถ้าไม่เข้าเงื่อนไขอะไรเงี้ยอาจจะใช้เงินดาวบ้างสักเล็กน้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณลูกค้าก็ผ่อนถูกลง
อ่าหรือของเราถ้าเกิดไม่มีจริงๆเดี๋ยวเราคุยกับซอได้
ครับ ใช่ครับผมเดี๋ยวเราคุยเดี๋ยวทางเราคุยให้นะครับแล้วก็เอ่ออย่างช่วงนี้มันก็มีโปรโมชั่นนะครับที่ว่ารับเงินสดกลับบ้าน สองหมื่นก็เอามาเป็นส่วนลดช่วยในการซับเงินดาวได้เลยนะครับ
อ่า อ่าเรามาดูแผ่นเพจกันบ้างนะคะว่าปีสิบสี่เป็นยังไง คุณปุ๊ก
อ่าสำหรับด้านแผ่นเพจ ด้านนี้นะครับนี่อาจจะเป็น
ป้ายมอกก็อยู่นะคะ
อ่าอยู่ครบนะครับปีสองพันสิบสี่อยู่ตรงนี้ นะครับ
คันนี้ย้ำราคากันอีกทีนะคะ
คันนี้นะครับผมเป็น Hilux Vigo Champ สองพัน สิบสี่ นะครับ ปี สองพันสิบสี่ ตัว G นะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย วี เอ็น Turbo เหมือนกันนะครับ ได้เป็นตัว G ราคาที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนคันด้านข้างนี้นะครับ ปี สองพันสิบสาม ได้เป็นตัว E นะครับ ราคาที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คุณลูกค้าสนใจคันไหนก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ อ่ะ
ลูกค้าที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะ
ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงพอสมควรแก่เวลานะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ ว่าผมจะมีรถอะไรมาไลฟ์ให้ด้วยชมกันนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ